ว่าจำเป็น
โอ๊ย
สวัสดีครับมาแล้วแม่ สวัสดีครับ
แม่ว่าไม่นอน
สวัสดีพ่อยศหน่อย จะทำข่าวตองอีพีก็ให้พ่อกับแม่ในอีพีนะ
คุณหนึ่งก็นั่งเรียบร้อยเลย ก็นั่งเรียบร้อย
หน่อยมาป่ะจ๊ะ
หน่อยไปเลยมา สวัสดีครับ
เชิญชวนพี่น้องครับ เขาคุ้มปิดวันที่สิบแปดนะครับที่สิบแปดสิงหาคมนี้ ค่ำนี้แหละครับ เขาคุ้มปิด ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจกีฬาโชว์หลายโชว์ร่วมกันทีมงานเท่าศิลปินรับเชิญในหลายคนในราคา หนึ่งร้อย สามสิบเก้าบาท รีบเอาคุ้มเลยจ้ะ
ฝากด้วยค่ะเด้อพี่น้อง
วิ่งนะครับกีฬาเข้าดิ่งนี่ นี่อันดับแรกเป็นเก้าดิ่ง ต้องเป็นเก้าดิ่งครับแล้วก็หลากหลายการโชว์ เอาเขาแอดไปแล้วกันคน ไอเดีย
อันนี้บรรยากาศรอซ้อมนะครับ ฝั่งเราก็จะเป็นน้องๆ
แล้วแบบทุเรียนมากแม่เอง แล้วเอาแบบทุเรียนมาก
อยู่รถ อยู่รถผล
ลองพ่อบอกมาแล้ว
เดี๋ยวเราก็ย่างมา
ซาแต่ผมผิดติเนี่ย
กดบังมิดเลยเนี่ย
แต่มากกว่าแต่เขามาแล้วแต่จะเปิดกล้องขึ้นมาถ่ายรูปกัน
แม่ แม่ แม่จะว่าน้องตัวใหญ่ติ
ฮะ
จะว่าน้องตัวใหญ่ติ
อุ้ยมันสั่นสั่ง
<laughs>
ศิลปินซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ตอบยัง
สวัสดีครับ
เด็กเล็กเตียงจัน สวัสดีค่ะเตง
พากันกินข้าวเช้าหรือยังครับ
อุ้ย
จากมองละอาย
อ๋อเจ๊เอาผมผมก็ตื่น
วันโมงตื่น
นี
ผมก็ตื่นแล้ว
่
ผมก็ตื่นหน่อยกินของเก่าตัว
ตอนนี้เหลือข้าวเย็นอย่างเดียวค่ะ
เอา เอาเอามือมาเอามือมาคนเอามือมาทุกคนเร็วๆ เอามือมา เอามาเร็วๆ เอาบุญมาฝากครับห่อบุญมาฝาก
สาธุ
ไปเห็นเพียงมาเอาเอาบุญมาฝาก
เพิ่นหอบบุญมาฝาก
สาธุ
สาธุ
สาธุ มันไปเฮ็ดบุญมามื้อเนี่ย
แม่ไปเฮ็ดบุญมามื้อนี้
เออ ผู้สาวเป็นบุญมากก็เลยเอาบุญมาฝากพี่น้อง
โอ้ยสาธ
ปันปันมันมันเด้อจ้า
ุ มันมาเด้อจ้า
นะ
พากันไปกินซาเล้ง
วัดหลวงปู่ศิลา
<laughs>
บ่มีหม่องจอดจอดไว้ปูนเรายางประมาณสองกิโล ย่าแม่น่ะเขาจะมาบอกกันเห็นลงท่านพอดี แม่ครับเอ้ยครับเปิด
โอ้ก็เลยได้บอกรถพ่วงเลย
แล้วเอ้ยครับเลยบอกลาไปรับยัง ก็เลยคิดว่าครับเปิด พี่น้องอย่าลืมขอบคุณนะร้อยสามสิบเก้าบาท
เอ
เปิดตัวนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์
ว้าว
อย่อได้ไหมอะ
ไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้
เอาดีกีนางเอกอ่ะ
ดีกรีนางเอก
แม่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 
นางเอกสวยสูง
เออ
คนดีเอ้าเสียงดีเอ้า
ผมสั้นหรือผมยาว
อ๋อ
อย่ายิ้มหวานไหล
เสียง
ใส่แว่นตาไหม
สิบจะได้ดอกคนนี้บอ
แม่
คนนี้เป็นบอ
เป็นคนดีบ่ไอ้ขันใช้ดาบีบอกว่าอย่าเฝ้าโวย
แม่คนนี้บอ
ชื่อขึ้นต้นบอใบไม้อ่ะ
คนนี้บอ
ไหวไหม
บีบอกบีบอกว่าอย่าเฝ้าโวนแล้วของมาเสีย
นี่ไงไหวไหมก็เบบี
เอา คอยเปิดคอยเปิดมาตอนแรกคอยตกใจมันนางนางเอกทางใดนอกกันเลยว่ะ
ไหวไหม
เป็น เป็นบอใบไม้อ่ะ
ไวไหมไวไหมคนนี้สิ
อันแอน ยังก็ร้องเพลงให้บอสฟังแนวสั่น อันข้าเบียตายซะสะดอก
<laughs>
อันผู้ใดก็ถามว่าเป็นอะไรเนี่ยเนาะ
อย่าไรลง
ถามว่าอันระหว่างอัน สิเอาแมวเอาแมวมาให้กับร้องเพลงสิเลือกอันไหนสิร้องเพลงดอก กับฟังเด้อ
<laughs>
ให้โอกาสเพิ่นได้โอ้ไปซะก่อนเพิ่นมาตั้งแต่โอ้อยู่ตัดสินใจเพิ่นแล้ว
โอไหนบ่ล่ะโอไหนบ่ <laughs>
โอ้ยตะบังมาเอิ้นศิลปินมาหลายเลยเนาะโตเกียวโตเกียวมิวสิก
มากหน้าหลายตาเอาเอามาสิมาสิเอาเอาผู้ใดมาเนี่ยจ้ะ
โตเกียวมิวสิกเอยน้องซีแกมน้องลีโอ ว่าจะเป็นอ่าพระเอกนกพงศกรน้องอาไอนู่นนี่นั่นอุ้ยมาเยอะศิลปินมาเยอะพี่น้อง
สิบ่สอดแจ้งพุ่นบ่
ข่าวกลมข่าวกลม
เออสิบ่สอดแจ้งพุ่นติ
สคริปต์อ่ะ
สดแจงจังไหนเจ็ดโมงของอีกมือหนึ่งถูกไหม
เจ็ดโมงเขาอีกวันหนึ่ง
มา
โอ้ย บ่บ่สอดแจ้งแต่ว่าเจ็ด
บอด
เจ็ดโมงของอีกมือหนึ่งแมน
โมงอีกมื้อหนึ่ง
เจ็ดโมงเขาอีกวันหนึ่ง
ความ
ไปล่ะสิมาเบิ่งเขา
สี่สิบแปดชั่วโมงเลยแม่นบ่
สี่สิบเก้า
สี่
สี่สิบเก้า
ให้มันเลือนให้มันให้มันชนะซะ
ให้มัน
เอาแพ้
สาว
สนะโลด
คนกูไข่รถยังวะ
อือ
ยังว่าแพ้คนบ่ได้
คิดว่าอยู่ดอกเสียงบ่มีโลด
ขอบคุณหลายๆจ้า
เออ
เบิ่งทำคุณเนาะ
สมพอมันปิดไฟอ่อนล่ะกูสู
อ่ะ
<laughs>
ฝากละครน้ำเนเด้อพี่น้องเด้อสงครามหมอรำ
ไอ้เกิน
เออ
ถ่ายถ่ายทำหรือยังครับ
ถ่ายทำแล้ว
ใคร
อ่าว่า
จะ on air วันไหน
ทำแล้ว
ใกล้ได้ on air ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นบอกมาอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่วันนั้นถ่ายหกเจ็ดคิวเลยได้มือเดียว
มีน
เอาคุณยานว่างๆมันกับเฝ้าเนาะ
กองนัดเจ็ดโมงเลิกเที่ยงคืนแมันวะกับตื่นตั้งแต่ตีห้าไปหอดเจ็ดโมงพอดีเปิบกินข้าวทำอะไรเสร็จถ่ายฉากแรกแปดโมงครึ่ง
เออ หลอด
เออเลิศ
ฉากแรกแปดโมงครึ่งฉากสองสิบเอ็ดโมงแล้วก็พักมาฉากสามบ่ายสอง
อ่าดาราท่านหนึ่งเลยนี่แม่
ดาราท่านหนึ่งเลยเด้นี่
เลิกเลิกแล้วสี่ทุ่มกว่า
อยาวาโด
อ่ะเส้นไหนกูเนี่ยก่อนย่ามมันมึงดังและบัดทีนี้กูสิบ่ได้ลาย
ขี่เกียมบินไปกลับไป
เออ
เส้นกูสิเข้า
เฮ้ย
เส้น
ใกล้มึงบ่ได้
แมน
ใครอ่ะ
เวลาเวลา <laughs>
ฉันไปกรุงเทพไปจำนวนมาก
เวลาเวลาหนัง on air เวลาแม่เขาเขาหาตัวยากยากเด้
มาแล้ว เริ่มแล้วค่ะพี่น้องนะคะ
เริ่มซ้อมกันแล้วนะคะโว้ยหมื่นแห้ง
เออ
โอเค
ปิดได้แล้วปิดได้แล้วเสียงเขากล้องไม่เชื่อกูเนี่ย
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า